กวง ไฮ ซุปตาเวียดนามจะมาไทยลีกจริงหรือไม่ แล้วทีมไหนจะได้ไป หลังมีข่าวออกมาว่าเหงียน กวง ไฮ ดาวเตะทีมชาติเวียดนามวัย ยี่สิบหก ปี จะมาค้าแข้งในไทยลีกในฤดูกาลหน้า ทำให้หลายฝ่ายต่างคาดเดากันว่าทีมไหนที่จะมาคว้าซุปเปอร์สตาร์แห่งอาเซียนรายนี้ไปร่วมทีม โดยเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัวของเหงียน กวง ไฮ ระบุว่ากำลังรอสโมสรจากไทยลีกติดต่อมาเพราะนักเตะในการดูแลเตรียมย้ายออกจากเปาแอฟเซทีมในลีกรองฝรั่งเศสเร็วๆนี้ นั่นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะรายนี้จะมาค้าแข้งในเมืองไทย โดยในวันนี้เราจะพาไปดูโอกาสของทีมดังจากเมืองไทยที่อาจได้ลายเซ็นของกวง ไฮไปร่วมทีม หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในอดีตที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเคยมีนักเตะเวียดนามมาค้าแข้งในถิ่นช้างอารีนามาแล้วสองคนคือฮองวูแซมสันกองหน้าชาวไนจีเรียที่โอนสัญชาติเป็นเวียดนามในปี สองพันสิบแปด และเลืองซวนตวง มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติในปี สองพันสิบเก้า ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากหากทัพปราสาทสายฟ้าจะมีผู้เล่นเวียดนามเป็นคนที่สาม แต่ปัญหาอยู่ที่แดนกลางและแนวรุกของขุนพลซอกกราวนั้นแทบจะเบียดแย่งกันลงลำบาก ดังนั้นหากว่าซุปเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของเวียดนามจะย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าก็ต้องมีการปล่อยตัวนักเตะบางรายออกจากทีม สอง ทูแบงคอกยูไนเต็ด แม้ว่าจะไม่เคยมีนักเตะเวียดนามเคยมาค้าแข้งที่นี่ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะทูแบงคอกคือหนึ่งในสโมสรที่มีศักยภาพมากที่สุดของประเทศไทย แถมการได้กวง ไฮเข้ามา น่าจะส่งเสริมในเรื่องของมูลค่าทางการตลาดแถบอาเซียนเพิ่มขึ้นอีก อีกทั้งการที่ทูแบงคอกยังมีความคลุมเครือในเรื่องของสัญญานักเตะดัง ไม่ว่าจะเป็นแฮเบตตี้ มามูสอิสโมตา นั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพวกเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งบางทีอาจจะไปลงล็อกกับเพลย์แมคเกอร์ทัพดาวทองก็เป็นได้ สาม เมืองทองยูไนเต็ด นี่คือสโมสรที่น่าจับตามองมากที่สุดกับดีลนี้ด้วยเหตุผลหลากประการไม่ว่าจะความเลื่องชื่อในเรื่องของการตลาด อีกทั้งนักเตะอย่างซาดอร์มีซาเยฟ เพย์เมเกอร์คนปัจจุบันก็กำลังจะหมดสัญญา รวมไปถึงความเป็นที่นิยมของสโมสรเมืองทองในประเทศเวียดนาม ก่อนหน้านี้ทัพกิเลนผยองเคยประสบความสำเร็จในการคว้าดังวันลำผู้รักษาประตูทัพดาวทองมาค้าแข้งมาแล้ว และทำให้เห็นผลพวงคือการได้ฐานแฟนคลับจากประเทศเวียดนามเพิ่มขึ้น ดังนั้นการเข้ามาของกวง ไฮจึงเป็นอะไรที่ลงตัวสำหรับเมืองทองอย่างมาก สี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อาจจะเป็นซีซั่นที่ล้มเหลวของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด แต่เชื่อได้เลยว่าปีหน้าพวกเขาจะกลับมาทวงบัลลังก์พร้อมกับความกระหายขั้นสุดแน่ ดังนั้นการนำเข้าผู้เล่นคุณภาพจึงเป็นเรื่องที่แฟนๆ จะได้เห็นจากการเสริมทัพของพวกเขาอย่างแน่นอน โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ บี จี ปทุมเคยตกเป็นข่าวสนใจคว้านักเตะเวียดนามอย่างเหงียนฮงดุก มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเวียดนามของทีมแชมป์วีลีกเวียตเทล เอฟ ซี มาร่วมทีมแต่สุดท้ายทีมดังกล่าวก็เงียบไป ดังนั้นครั้งนี้ชื่อของกวงไฮจึงน่าสนใจไม่น้อย หากว่ามาสร้างสรรค์เกมรุกให้กับ บี จี ปทุม เพราะเวลานี้แผงมิดฟิลด์ตัวหลักของพวกเขาไม่ได้มีนักเตะประเภทเพลย์เมคเกอร์เพื่อเปิดป้อนให้กับบรรดาศูนย์หน้าเลย ห้า การท่าเรือ เอฟ ซี แม้ว่าทุกวันนี้ซูเปอร์สตาร์ของการท่าเรือ เอฟ ซี จะอยู่กันแทบจะล้นทีม แต่ก็ใช่ว่ากวงไฮจะไม่มีสิทธิ์ย้ายมายังถิ่นแพทสเตเดียมโดยเฉพาะในเวลานี้มีข่าวว่าทัพสิงห์เจ้าท่าน่าจะไม่ต่อสัญญากับเซคิโอ ซัวเรส มิดฟิลด์ตัวรุกที่อยู่กับทีมมานานกว่า เจ็ด ปี และนั่นทำให้พวกเขาน่าจะต้องหาตัวแทนในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ ดังนั้นมันจึงสามารถเชื่อมโยงกับกวงไฮได้ไม่ยาก แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการที่แนวรุกของการท่าเรือในปัจจุบันก็เต็มทีมเช่นกัน แถมแต่ละคนก็ดีกรีทีมชาติ ซึ่งถ้าซุปเปอร์สตาร์เวียดนามย้ายมาจริง คงจะต้องเห็นผู้เล่นหลายๆรายของสิงห์เจ้าท่าเก็บข้าวของออกไปเสียก่อน หก ราชบุรี เอฟ ซี เหตุผลที่ราชบุรีเหมาะสมกับกวงไฮคือการที่ทีมราชันมังกรเป็นสโมสรที่ให้โอกาสกับนักเตะอาเซียนอยู่เสมอ โดยเฉพาะฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่แฟนๆได้เห็นไฮพโยวินและซาฟาลาซิสได้มาวาดลวดลายในไทยลีก รวมถึงก่อนหน้านี้พวกเขาก็มักจะนำเข้าผู้เล่นอาเซียนอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มนักเตะฟิลิปปินส์ที่ตบเท้าเข้าสู่รั้วดากอนโซล่าปาร์คกันแทบจะทุกปี อย่างไรก็ตาม การที่ราชบุรียังมีจักรพันธ์แก้วพรหมเป็นจอมทัพอยู่ ทั้งยังสามารถใช้ราซิสเล่นในตำแหน่งนี้ได้ โอกาสที่กวงไฮจะย้ายมาแทนที่คงจะเป็นไปได้น้อย เจ็ด ชลบุรี เอฟ ซี แม้ว่าพวกเขาจะมีนโยบายการปั้นเยาวชนเป็นหลัก แต่ก็ใช่ว่าจะปิดโอกาสที่จะให้นักเตะชั้นนำย้ายเข้ามาอยู่กับสโมสร และที่สำคัญจากสถิติที่ผ่านมาชลบุรีเองก็นิยมชมชอบผู้เล่นอาเซียนอยู่ไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้มีทั้งสิงคโปร์ เมียนมา ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบรูไนมาค้าแข้งที่นี่ ดังนั้นทัพฉลามชลจึงถือเป็นทีมที่มีนักเตะอาเซียนหลากหลายสัญชาติมากที่สุดในไทยลีก ซึ่งถ้ากวงไฮเซอร์ไพรส์ย้ายมาจริง ก็จะเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ หก ที่มาเล่นในรั้วชลบุรีสเตเดียม ทั้งหมดเป็น เจ็ด ทีมในไทยลีกที่มีโอกาสคว้าเหงียนกวงไฮดาวเตะซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามวัย ยี่สิบหก ปี เข้ามาร่วมทีมมากที่สุด ส่วนจะเป็นทีมไหนที่ได้ไป หรือบางทีข่าวอาจเป็นเพียงเรื่องแค่สร้างสีสันของวงการฟุตบอล ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป